สวัสดีครับพี่น้อง ผมชัยณัฐวุฒิ ช่องคนดง Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวบรรยากาศสดๆ จากอ่างเก็บน้ำอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องครับ ไป ครับผม นี่ก็บ่าวแจ็คเนาะครับเนาะ มากับบ่าวแจ็ค แล้วก็บ่าวอำนาจก็กำลังเดินทางมาเนาะครับเนาะ สี่โป้จีเรจีเรอยู่นั่น บอกว่ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ <laughs> ครับผม ครับ บ่าวสิงห์ก็กำลังสิไปตกเบ็ดตกปลาเนาะครับเนาะ ไปตีปลาเบิ่งว่าสิได้บ่ บรรยากาศสวยๆ งามๆ จากอ่างเก็บน้ำอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ ลูกน้องก็มานำครับพี่น้อง ลูกน้องมานำ ตอนนี้กำลังเตรียมการเนาะครับเนาะ เตรียมการตกเบ็ด ตีเบ็ด ตีปลา จักสิได้หรือบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็อย่าพันว่ากันเด้อครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเที่ยวเนาะครับพี่น้อง ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาชมเนาะครับเนาะ มาชมบรรยากาศสวยๆ พี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อยู่อ่างเก็บน้ำอุทยานแห่งหนึ่งที่เมืองอำนาจนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ในเมืองอำนาจเลยครับ ถือเป็นอุทยานที่สวยงามหม่องหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ครับผม ตอนนี้บ่าวสิงห์เพิ่นกำลังตกเบ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ กำลังตีปลาเบิ่ง เบิ่งทรงก็คือสิบ่เป็นตาคือหรอกพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ครับ บ่คือก็ไปหม่องใหม่เท่านั้นตั๊วครับ เอา ครับผม มาหม่องใหม่เบิ่งครับ ว่าสิได้บ่ครับ หม่องใหม่เบิ่งครับเนาะพี่น้อง ครับ ให้กำลังใจกันไปนำเนาะครับเนาะ ในการตกเบ็ดพี่น้อง ครับ ติดแหซ้ำพี่น้องเอ้ย ครับ เอ้ย ลงทุนขนาดครับ บ่าวแจ็คสเปโร่ มือกล้องใหญ่เฮาครับ เอา เอาครับ ตอนนี้บ่าวสิงห์ก็กำลังลงทุนเนาะครับ ลงทุนลงน้ำเบิ่ง ไปกลางเกาะพุ้นละว่าซั่น อยู่นี่คนรบกวนหลายว่าซั่นครับ ต้องไปใส่สมาธิแหน่จักหน่อยเพิ่นว่าครับ ได้บ่ได้ก็ติดตามตอนต่อไปเบิ่งเพิ่นว่าครับ ยกมือเจเรล่ะพุ้นครับพี่น้อง บ่าวอำนาจก็กำลังดังไฟครับ ดังไฟหาแนวแกล้มก่อนเพิ่นว่าครับ <laughs> ครับ บ่าวแจ็คเพิ่นก็เซลฟี่อยู่ครับ ครับ คันได้บ่ได้ก็ถ้าติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดตอนออกมาเนาะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องครับ กินข้าวแลงนำกันครับ กับปิ้งปลาที่ไปตกเบ็ด เบ็ดนั่นล่ะเนาะครับเนาะ ตกเบ็ดก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง ก็เลยซื้อเนื้อมาใส่ อีกเนาะครับเนาะ ซื้อเนื้อมาใส่กันอีก ครับ ปลา พากันกินข้าวแลงกัน บ่าวอำนาจก็กำลังเป็นโฆษกให้เนาะครับเนาะ ตอนนี้พี่น้อง ครับผม กำลังกินอย่างแซ่บๆ ครับ มีผม ชายนัทวุฒิ แล้วก็บ่าวซิ่ง บ่าวแจ็ค แล้วก็บ่าวอำนาจ เพิ่นกำลังเอาปลาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ประกาศไปนำพี่น้อง ครับ มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเนาะครับเนาะ
ครับพี่น้อง
ครับ
ฝากไอ้แฟนคลับเด้อ ว่าได้มาครับ
บ่าวอำนาจก็เบิ่งทรงก็คือสีตึงๆ นั่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> เอากินข้าวไปนำ จกข้าวไปนำเนาะครับพี่น้อง ครับ
ครับพี่น้องนะ
มาเด้อพี่น้อง จ้ำจุนำกันเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง